สวัสดีครับช่วงนี้ ตอนเย็นนะครับ เราถ่ายความคืบหน้านะครับ นี่ความคืบหน้าของ ลูกชายป๊ายันนะครับโอ้โห เรากะว่าสี่วันเสร็จ มันไม่ใช่แล้วครับ น่าจะประมาณสองวันก็เกือบเสร็จแล้วมั้งนี่ โอ้ ดูนะครับโอ้ ครับต้องการถมที่นะครับ ป๊ายันรับ หมดนะครับรับจบนะครับ ทั้งถมที่ขุด ตอไม้ถางป่า เรารับบริการทั้งหมดนะครับ พร้อมจบนะครับรถเล็กรถใหญ่เรามีพร้อมนะครับทีมงานเราเพียบพร้อมเลยนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับป๊ายันจัดให้นะครับ เนื้อที่นะครับหกไร่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือฝั่งนู้น ถ้าเรารู้ว่าเร็วอย่างนี้เราเมาดีกว่า น่าจะโอเคนะครับเราทำไปนะครับ เมาไม่เมาก็ เหมือนกันนะครับเร่งเหมือนเดิม เราไม่เล่นกันง่ายๆงดนะครับ เราทำจริงนะครับ ถึงตัวเราจะเล็กแต่ใจใหญ่ ต้องการรถใหญ่ก็ได้นะครับมีพร้อมนะครับ ติดต่อป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับรับจบนะครับสวัสดีครับ